สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูหนิวนะคะ โดยรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้จะเสนอเรื่องการประสมคำ การเขียน และการอ่านคำสระอุ อ่านคำเก่ง ประสมคำเก่ง เขียนคำเก่งนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาเตรียมความพร้อมด้วยการเตรียมหนังสือหลักภาษาหน้าที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบห้า แล้วก็หน้า ห้าสิบหก นะคะ เตรียมขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หลังจากเมื่อวานนะคะที่เราเรียนการคัดลายมือไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องการประสมคำ การเขียนแล้วก็การอ่านคำนะคะ วันนี้คุณครูก็มีบทอ่านนะคะ ให้นักเรียนได้ลองอ่านนะคะ บทอ่านนี้คุณครูจะมีคลิปนะคะ ให้นักเรียนดูที่หน้าจอนะคะ มีคลิปด้วย แล้วก็เป็นการทำกิจกรรมเข้าจังหวะ เข้าจังหวะอะไร เข้าจังหวะการท่องบท อ่า ท่องบทอ่านนะคะ ท่องบทอ่านที่นักเรียนนำมาให้นักให้เด็กๆอ่านอยู่ที่จอนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ข้อความตัวสีน้ำเงินนี้นะคะ จะเป็นข้อความของสระอุนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนกำมือ แล้วก็ทุบไปที่ฝ่ามือตนเองเหมือนในคลิป สลับกันไป สลับกันไปเหมือนคุณหนูนะคะ โดยทำประกอบการออกเสียงการอ่านของนักเรียน ประโยคข้อความที่อยู่ในจอนะคะ มีชื่อเรื่องว่ากินจุ กออีนอกินจออุจุนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกับคุณหนิวเลยนะคะ บรรทัดแรกก่อนนะ แล้วก็สลับมือไปด้วยนะคะ นักเรียนแบกำแบกำแบบนี้ตามจังหวะการอ่านเลยนะคะ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูสิ ลิงดุหนัก อีกรอบนะคะ กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูสิ ลิงดุหนัก อ่า ทันไหมคะ นักเรียนฝึกอ่านแล้วนะคะ นักเรียนก็ทำท่าประกอบไปด้วยอย่างเช่นวิดีโอที่คุณหนูพาทำนะคะ ทีนี้เข้าเรื่องของเรานะคะ อ่านโลกจากความหมายนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือหลักภาษานะคะ หน้าที่ห้าสิบหกนะคะ โลกของความหมายนะคะ มีอยู่สามข้อด้วยกันนะคะ เรามาดูข้อแรกนะคะ ข้อความแรกจะเป็นคำว่า จะเป็นข้อความว่า แปรงฟันทุกวันจะไม่มีความทุกข์จากการปวดฟัน โลกของความหมายสองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันคือคำว่าทุกข์ ทออุกอทุกข์ อีกตัวหนึ่งทออุกอทุกข์มีขอไข่กลันด้วย นักเรียนจ๋าตัวกลันที่อยู่ข้างบนนี้เมื่อกำกับอยู่ที่พยัญชนะตัวใด พยัญชนะตัวนั้นจะไม่ออกเสียงนะคะ เราปิดตัวกลันไปเลย กับพยัญชนะตัวนี้ไปเลย ปิดเลยไม่ต้องอ่านออกเสียงค่ะ กลันเมื่อมากำกับอยู่ที่พยัญชนะตัวไหน ตัวนั้นจะอ่านไม่ออกเสียงนะคะ ไม่ออกเสียงเลย คำนี้ออกเสียงว่าทุกข์นะคะ ทุกข์เหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกัน ทุกตัวแรกทออุกอทุกข์ ทุกข์ก็หมายถึงว่าแต่ละหน่วยของจำนวนทั้งหมดนะคะ ทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างของจำนวนทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำว่าทุกตัวแรกนะคะ ทุกตัวที่สองคือทุกที่มีขอไข่กลันด้วย ทุกคำนี้นะคะจะเป็นความยากลำบากนะคะ ความไม่สบายกาย อ่า ไม่สบายใจ อย่างเช่นเขาไม่สบายกายในการปวดฟันของเขานี่แหละ นี่คือการไม่สบายกายคำว่าทุกข์ตัวนี้นะคะ นี่คือความหมายของคำว่าทุกข์ทั้งสองตัวนะคะ เขียนเหมือน เขียนต่างกันแต่ออกเสียงเหมือนกัน ความหมายไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปอีกคำหนึ่งคือคำว่าสุข มาดูนะสุขอย่างไร เมื่อวันศุกร์ฉันรับประทานมะม่วงสุกอย่างมีความสุข สุข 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 ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ ออกเสียงเหมือนกันคือสุข แต่เขียนต่างกัน สุขตัวแรก สออุกอสุข สุขตัวนี้คือ อ่า ผลจากห่าม ห่ามก็คือเกือบจะสุกแล้วนะคะ ถึงระยะที่จะ ถึงระยะที่จะได้ที่แล้วก็แก่จัด อย่างเช่นมะม่วงสุก ผลไม้สุกนั่นเองนะคะ อันนี้ใช้กับผลไม้ หรือ อ่า อาหารอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนสุขตรงกลางนะคะ สุขตัวที่สองคือสออุขอสุข ขอไข่สะกดนะคะ จะเป็นความสุขสบายกายสบายใจ เมื่อกี้มีทุกข์แล้วใช่ปะ อันนี้คือสุข สุขก็คือสบายกายสบายใจมีความสุขนั่นเอง ส่วนอีกสุขหนึ่งคือสุขสุดท้าย สุขคำนี้จะ เป็น ชื่อของวัน นะคะ ชื่อของวัน ของสัปดาห์นั้นก็คือวันศุกร์ นะคะ ชื่อของวันในสัปดาห์นั้นก็คือวันศุกร์นั่นเอง วันศุกร์เขียนแบบนี้ จะไปเขียนวันศุกร์สออุกอสุกแบบนี้ผิดนะคะ จะไปเขียนวันศุกร์สออุขอสุกก็ผิดนะคะ ศุกร์วันศุกร์จะต้องมีรอเรือการันด้วยนะคะ อันต่อไป คือคำว่าพุธ พุธออกเสียงเหมือนกันเลยแต่เขียนต่างกันเห็นไหมคะ อ่ะน้าเก็บดอกพุธไปให้คุณยายเมื่อวันพุธ ดอกพุธ ดอกพุธก็หมายถึงชื่อพันไม้ เป็นดอกสีขาวๆ อ่า ใช้ในการนำไปร้อยพวงมาลัยนะคะ นำไปร้อยพวงมาลัย นะ พวงมาลัยก็คือพวงมาลัยที่เอาไว้ ไหว้พระนะคะ หรือไม่ก็อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงก็จะมี อ่า แม่ค้าพ่อค้ามา ร้อยพวงมาลัยมาขายให้เรา นี่ก็คือดอกพุธพออุดอพุธ แต่ถ้าเป็นวันพุธ นะคะ ก็เป็นหนึ่งวันของสัปดาห์นั้นนะคะ คือวันพุธ วันพุธก็คือพอ อุทอพุธทอธงนะคะ ทอธงเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดทั้งสองตัวเลยนะคะ อันนี้คือความหมายแล้วก็ความแตกต่างของคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาประสม ประสมคำนะคะ ประสมคำ จาก แบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบห้านะคะ หน้าที่ห้าสิบห้า หน้าห้าสิบห้าเนี่ยเขาบอกให้เราเติมตัวสะกดแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ จะมีถุงสีฟ้าอยู่ในหนังสือนักเรียนนะคะ ถุงสีฟ้าอยู่ข้างหน้า แล้วในถุงสีฟ้าเนี่ยจะมีตัวสะกดไล่ลงไปตั้งแต่กอไก่งองูนอหนูดอเด็กบอใบไม้มอม้านะคะ อันแรกแถวแรกจะเป็นกอไก่สะกด เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนสะกดนะคะ ต้องออกเสียงตามนะสัญญาแล้วนะ อ่ะกอไก่สะกดนะคะ จะมี อ่าช่องว่างให้นักเรียนเติมตัวสะกดแบบเนี้ย แบบเติมตัวสะกดไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนก็เขียนกอไก่ไปหมดเลยทุกช่องนะคะ แต่จะยากตรงที่ออกเสียงนี่แหละนะคะ อันแรกคือกอไก่สะกด เมื่อมาประสมกับจอจานสระอุ จะประสมไล่ไปถึงอันสุดท้ายเลยนะคะ ออกเสียงตามครูหนิวนะ จออุกอจุก เอาดังกว่านี้นะคะใครไม่ออกเสียงแสดงว่าคุณหมอยึดเสียงไว้ตอนคลอดคุณหมอไม่ใส่เสียงมาให้เด็กๆใช่ไหมอ่ะออกเสียงมาเลยค่ะจออุกอจุกดออุกอดุก ซออุกอซุกลออุกอลุก สอนออุกอสนุก อันนี้มีสองพยางค์นะคะคำสุดท้ายจะมีสองพยางค์นักเรียนสังเกตแล้วก็ออกเสียงสะกดตามครูนะคะใครไม่ออกเสียงนะเดี๋ยวคุณครูหนูจะทำการให้คุณหมอเพิ่มเสียงให้นักเรียนเอ๊ะคุณหมอจะทำยังไงนะคุณหนูเคยบอกแล้วนะ ต่อไปข้อที่สองมีงองูเป็นตัวสะกดเมื่อนำมาเติมในช่องว่างแล้วจะประสมได้ว่า ซออุงอซุง ถออุงอถุง ยออุงอยุง ทออุงอทุงไม้เอกทุ่ง กอรออุงอกรุง เห็นไหมคะ พยัญชนะต้นมีสองตัวสระอุจะอยู่พยัญชนะตัวที่สองนะคะต่อไปตัวสะกดตัวต่อไปคือนอหนูนะคะเมื่อนำนอหนูมาใส่ในช่องว่างแล้วจะประสม และออกเสียงได้ว่ากออุนอกุล ดังนะคะดังนะคะ ขออุนอขุน ทออุนอทุน วออุนอวุนไม้โทวุ้น องออุนองุนไม้เอกองุ่น อ่าเห็นไหมคะสะกดได้แบบนี้ประสมได้แบบนี้นะคะต่อไปดอเด็กบ้างดอเด็กบ้าง เมื่อนำมาใส่ในช่องว่างแล้ว อ่าใส่ในช่องว่างแล้วจะประสมได้ดังนี้ขออุดอขุด จออุดอจุด ชออุดอชุด มออุดอมุด หอยออุดอหยุด อ่าต่อไป บอใบไม้สะกดเมื่อนำมาผสมจะ ออกเสียง ชออุบอชุบ ยออุบอยุบ ทออุบอทุบ บออุบอบุบ ผอลออุบอผลุบ พลุบ อีกรอบนึงค่ะ พลุบ เก่งมากเลยนะคะ นักเรียนของคุณครูหนิวเก่งทุกคนนะคะ ต่อไปสุดท้าย มอหมานะคะ มอม้าสะกดจะประสมได้แบบนี้ คออุมอคุม ชออุมอชุม ทออุมอทุมไม้เอกทุ่ม ออุมออุมไม้โทอุ้ม หอลออุมอหลุม อ่า เก่งมากเลยนะคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะอ่ะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าถัดไปเลยนะคะทำไปพร้อมๆกับครูหนิวเลย แล้วครูหนิวจะอธิบายนะคะ อ่ะกิจกรรมข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำ เขียนคำต้องเขียนเก่ง ก่อนจะเขียนเก่งจะต้องสะกดเก่งด้วยนะคะ อ่ะดูภาพไม่มีตัวอักษรไหนมาใบ้เลย มีแค่รูปภาพให้นักเรียนมองแล้วให้นักเรียนเขียน อันนี้ จะเป็น แบบ เพื่อทดสอบในการสอบในอาทิตย์หน้านะคะ จะมีรูปภาพมาแบบนี้แหละ แล้วเขาจะให้เราเนี่ยใส่คำนะคะ ใส่คำให้มันตรงกับภาพนั่นเอง ดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นเด็ก เด็กมีอะไรอยู่ข้างบนหัว ติ๊กตอก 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 แต่จะต้องเป็นคำที่มีสระอุด้วยนะ อ่า นักเรียนคิดว่าอะไรคะ คิดว่าอะไรคะ ครูหนิวคิดว่าเป็น เด็กหัวจุก อ่า จออุกอจุกนะคะ ก็คือมีจุกอยู่บนหัว อ่า นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป ภาพต่อไปเป็นภาพนี้ นี่ เป็นภาพของ เอ๊ะ อะไรนะ เป็นท้องฟ้ามันก็ไม่ใช่ ท้องก็สระอ ฟ้าก็สระอา เป็นเมฆก็ไม่ใช่ มอเอ สระเอ เป็นอะไร แต่ที่คุณอยู่มองเห็น เป็นคำนี้ คำว่ารุ้งนะคะ รออุงอ รุงไม้โท รุ้งนั่นเองนะคะ รุ้ง ต่อไปนะคะ ต่อไปคำที่ ประสมด้วยสระอุจากภาพ เอ๊ะ อะไรนะ คำนี้เป็นชุดหรือเปล่า เป็นชุดได้ไหม หรือว่าเป็นหุ่นดี ใครจะตอบชุดก็ได้ ใครจะตอบหุ่นก็ได้นะคะ แต่คุณหมิวเลือกมาก็คือคำว่าหุ่นนั่นเองนะคะ แต่ตอบชุดผิดไหมไม่ผิดนะคะ ไม่ผิด เพราะว่าชุดก็เป็นสระอุเหมือนกัน ก็เรามองภาพแล้วเราเห็นว่าเป็นชุด เราก็ใส่ชุดลงไปเลย ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิด ต่อไปนะคะ ต่อไป คือแบบนี้ อ่า เป็นอะไรที่มีหูหิ้วขึ้นมาด้วย เป็นอะไรคะ นักเรียนคิดว่าต้องมีสระอุนะ เป็นคำว่า เป็นคำว่า เป็นคำว่าถุงนั่นเอง ถออุงอถุงนะคะ มีสระอุด้วยนะคะ อันนี้คือใช้ได้นะคะ นักเรียนใช้ได้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเป็น เป็นอะไรดีนะ ถ้าเป็นหนังสือ หอนออะ สระอะเนี่ยไม่ใช่สระอุนะ มันดีดนะคะ จะต้องเป็นอะไร หนังสือ มีหนังสือแล้วก็ต้องมีสมุดนะคะ มีสมุด สมอุดอสมุดนะคะ สมุดนั่นเองนะคะ กิจกรรมต่อไป กิจกรรมนี้นะคะ อ่า เห็นไหม สมุดนะคะ กิจกรรมต่อไป คือกิจกรรมเขียนชื่อของใช้ในบ้าน ที่เป็นคำสระอุ อันนี้คุณหมิวจะให้นักเรียนเขียนเอง แต่มีรูปภาพมาใบ้ให้นักเรียนนะคะ มาใบ้ให้นักเรียน จริงๆแล้วสามรูปภาพนี้ นักเรียนจะไม่รู้ก็ได้ นักเรียนอาจจะคิดเองก็ได้ มองใน มองในบ้านเราสิ เอ๊ะ ของใช้อะไรนะที่มันผสมด้วยสระอุ อ๋อ เราเจอแล้ว เราก็ฝึกสะกดแล้วก็เขียนคำลงไปในหนังสือแบบหัดนะคะ มีทั้งหมดสองข้อ อ่า รูปภาพแรกใบ้ให้แล้ว ก็คือคำว่ามุ้งนั่นเองนะคะ กระซิบบอก ตรงกลางก็คือคำว่าถุงไง สุดท้ายก็มีคำว่ากระปุกออมสินนะคะ เด็กๆ อยากได้คำไหนเด็กๆเขียนเลยตามจินตนาการเลย แต่ขออย่างเดียวต้องเติมให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่า เมื่อเรามาสรุปบทความเข้าใจของการฝึกอ่าน การเขียนคำที่ผสมด้วยสระอุทำให้นักเรียนเข้าใจว่าบันทึกลงไปเลยนะ สระอุเป็นสระเสียงสั้น ลองมาทบทวนนะคะ อุ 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 สั้นไหมคะ สั้นนะคะ เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น เห็นไหมคะ ข้อความเนี่ยสองช่องนี้นักเรียนเติมเลยนะคะ พยัญชนะต้น ตัวที่สองนะคะ เราจะต้องเติมสระอุไว้ข้างล่างนะคะ สระอุเนี่ยเติมข้างล่างพยัญชนะต้นก็จริง แต่พยัญชนะต้นมีสองตัว นักเรียนจะต้องเติมอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ อันนี้ก็คือบทความเข้าใจของการเรียนสระอุตั้งแต่ชั่วโมงสระอุชั่วโมงแรกนะคะ จนมาถึงการบทบทสรุปความเข้าใจแล้วนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในแต่ละส่วนของความรู้ที่คุณครูหนิวนำมาสรุป แล้วก็นำมาเสนอให้กับนักเรียนได้รู้นะคะแต่ละสระเนี่ยก็จะมีบทสรุปของเขาคือสระเป็นสระเสียงอะไร เขียนไว้ตรงไหนนะคะ ให้เด็กๆทำความเข้าใจแต่ละสระนะคะสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูหนิวจะเริ่มเรื่องสระอี แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มาติดตามนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมความรู้อะไรที่คุณครูหนิวนำมาเสนอบ้างนะคะ วันนี้ขอให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะทำงานให้เรียบร้อยแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้สอบถามคุณหนิวได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหนิวก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ